สวัสดีครับ บ่าวทอสวัสดีท่านผู้ชมครับ ไป เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมารับชมตองวดคือเก่าครับพี่น้อง ปู่บนภูเนาะครับผมปู่บนเขานี่แหละครับ งวดที่ผ่านมาเนาะครับผม ปู่ให้วิ่งเก้านะครับ เก้ามาหลักร้อยพี่น้อง ครับถ้าไผได้ฝันความฝันปูนะครับ ปูว่าฝันเห็นตัวเลขบนหัวหัวกับแก่พี่น้อง ครับหนึ่งเจ็ดหรือเก้าหนึ่งเลยพี่น้องครับแต่ว่าปูบ่ให้เขียนลงนะครับเนาะครับให้เขียนลงแต่เก้าหนึ่งปูว่ามันจะหลายตัวนะครับท่านผู้ชมเลขวิ่งปูก็ถือว่า เก้ามาหลักร้อยเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผมมื้อนี้เดินทางขึ้นมาทั้งเขาทั้งภูแหละพี่น้อง นะครับจังเขาไปหาปูเขาไปกราบนมัสการปูน้ำกัน นะครับผมพูดนะครับผม ปูกำลังมาพี่น้องนะครับเนาะ ครับ บรรยากาศอากาศร้อน อากาศร้อนตะเวนนะครับปู โอ้ครับปู เจ็ดหนึ่งนะปูที่เห็นอยู่นะแม่ที่ปูว่าบ่ต้องเขียนลงนะแม่ครับผม
เออ เห็นอยู่อยู่มันมันจังไดยังวะ
ครับเลขวิ่งกับแม่นอยู่ครับปู ครับ
เห็นเนาะเห็น
ลงไปทางไหนมาปูคือลงไปทางผุนมา
ฮะ
ลงไปผุนมาบ่ครับผม
ตัดหญ้าผมตัดหญ้า
ตัดหญ้า
ตัดต่อนี่ละ
โอ้ครับ
มันก็ฮอดหันหนึงที่ไล่มาพี่
อ่า ครับเอา
ต่อมันหลาย
กราบนมัสการครับปูครับผม
โอ้
<laughs> จังว่ามือนี้เลยแว่ขึ้นมาหาปูครับ เสียดายแต่ที่ปูที่ว่าปู ฝันเห็นเนี่ยปู ถึงหัวกับแก่ไหมครับผมเอาเนาะปูครับปูกับลงไปตัดหญ้าข้างล่างพี่น้อง
เออตัดหญ้าดิ
ครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ตัดต่อมัน อ่า
เพราะว่ามือนั้นมาหาปูปูว่าเห็นอยู่หัวกับแก่ไงเนาะปูเนาะบ่แม่นฝันเด้อพี่น้องเด้อครับปูว่าเห็นตัวเลขบนหัวกับแก่ไง ปูว่าสามเก้าหนึ่งหรือเจ็ดหนึ่งนี่แหละ บ่าวเถาบ่ได้เอาใบเก่ามาพี่น้องครับขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะครับมื้อนี้ฝ่าวมาหาปูก็เลยลืมหยิบใบนั้นมา เลขวิ่งกับแม่นนี่เนาะปูเนาะ
อืม
เก้า มาหลักร้อย <laughs> ครับจังไหนปู
เออ ห่วย ว่าขั้นฝันเกี่ยวอยู่
ครับ
ฝันเกี่ยว ฝันมือแรกต่อต่อมือ
ครับผม
ฝัน
<laughs>
ฝันว่าเอเกี่ยวกับโทรศัพท์
ครับ
โทรศัพท์ของผมมันมันเป็นอัน Oppo Oppo สี่บ่
ครับปู
มันสิ มันสิออกอิหยังวะมันออกเบอร์โทรบ่
อ่า ฝันเกี่ยวจังไหนปู
เบอร์โทรก็มักอยู่เด้ มันเกี่ยวว่าเขาว่า เบอร์โทรนี่โอ้ใส่ดีเนาะสั่นโทรศัพท์นี่เขาว่า
ครับ
Oppo นี่เขาว่า
ว่าเบอร์โทรนี่ใส่ดี
เออ
ครับปูอือหือ
เบอร์โทรก็ มันออกมาแล้วเนาะเบอร์โทรผมก็มีที่แรกมันมีศูนย์แปดมันว่าแล้วก็มาศูนย์หก
ครับ
ศูนย์เก้า สี่ห้าแปดศูนย์เนี่ย
สี่ห้าแปดศูนย์
เออ
สี่ห้าแปดศูนย์ติปู
อ๋อ
ก็จะตัดแต่ซ้ำเลขไทยนะปู
เลขท้ายบ่คะ
ยังว่ายังว่านี่ล่ะนี่
ครับ
ยังว่าแปดนี่น่าสิมาแท้แปดนี่
บ่ปู
ขั้นศูนย์มาสิเป็นลาง
ครับศูนย์จะเป็นลาง
ศูนย์ ขั้นมาเป็นลางลวด
ครับ
เราไป
อืม
นี่ละเดี๋ยวนี้มันจะยังเด็กเบอร์โทรนี่ละ
อ่า พอฝันเกี่ยวที่ปู
อืมสันเกี่ยว
ครับผม
ว่าโทรศัพท์ใส่ดี
อืม อืม โอ้สิอ่างวดที่แล้วเนาะปูเนาะบ่ได้เขียนให้ปูว่าบ่ต้องเขียนหลายตัวเพราะว่าปูว่าเห็นอยู่หัวกับแก่ไง
อืม อืม มันเป็นงงๆอยู่ห้วยโอ้มันนั่นแท้ว่ะ
ครับ <laughs>
ฮึ
ครับผม
ไก่มือค่อยว่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ที่ว่าเบอร์โทรเจ้าของก่อน
ไก่มือจังมา อืม
ค่ะ
เบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์ก่อนนี่ออกเด้
ครับปู
เบอร์โทรเบอร์ก่อนมันเป็นปีกายปีที่แล้วแล้วมันออกกันดิ เบอร์โทร ปีกายมันออกไอเบอร์โทรผมลงท้ายด้วยแปดห้าศูนย์
ครับ
เออ มันออกห้าศูนย์แปด
อืม ครับปู
บัดนี้มันมันมาเป็นเบอร์โทรใหม่นี่บัด
ครับ
ห้าแปดศูนย์บัดแต่ก่อนแปดห้าศูนย์เด้
ค่ะ
ครับผม
ไม่ออกก็จับให้หรอก
อืม
นึกว่าฝันเกี่ยวมันมาฝันเกี่ยวกับโทรศัพท์เกี่ยวกับเบอร์บ่เกี่ยวกับหยังเกิดอยู่
ครับ
ก็สิบ่เลขท้ายบ่ค่ะปู่
<coughs> ยังว่าแต่ว่ามันใจอยู่แปดนาสิมา
ครับ
ครับ
แปดนายจะมาแปดนี่บนที่ปู
แม่น
เก้าศูนย์นี่ล่าง
ศูนย์นี่ล่างแท้
ครับผม
นาสิมาล่างกันมามาล่างรถศูนย์บนสิบ่มี
ครับ ศูนย์บนจะบ่มีถ้าศูนย์นี่ศูนย์มาล่าง
คิดว่า แม่น
วิ่งบนนี่วิ่งแปดเลยบ่ปู
ครับแปด
วิ่งแปด
อืม
หาแปดศูนย์
ห้าแปดศูนย์สามตัว
ครับ โอ้ล่างนี่ศูนย์นี่ก็ศูนย์หาเท่าแล้วเน้องปูศูนย์หาศูนย์แปด
อืม
<laughs> ครับผม นะครับท่านผู้ชม
ว่าค่อยมาเปรียบเทียบเบิ่งใกล้มือมัน
ครับปู
ครับ
และสูตรปูประเทศบ่ครับสูตรปู
ฮะ
สูตรคำนวณสูตรหยังบ่
โอ้ยผมมันมีสูตรคำนวณนี่
บ่ได้เฮ็ดเล่นมาปูจับแปดไปก่อนนะปูเนาะ
แปดกับห้านี่น่าจะอยู่ที่น่าจะต่อไปขั้นศูนย์นี่ล่าง
ครับ อาจะบ่ ศูนย์นี่ล่าง
อืม
อืม
ห้ากับแปดนี่ว่ามันเฮ้ย
ครับ
มาอยู่แล้วล่ะตัวหนึ่งตัวใด
อืม
ก็สิบ่มานำกันบ่ค่ะปู่แปดห้านี่
อืม
จักแล้ว
ห้าแปดศูนย์ก็ตัดเอาเนาะปูเนาะ
เออตัดเอา
แต่ว่าไกลๆมือจังมาหาปูเพื่อปูได้
เออไก่มือ
ได้ตัวเลขแต่บ่หลายตัวพี่น้องนะครับเนาะ
เออบ่หลายดิ
อ่าวิ่งกับแม่นเด้ปูปูบอกแต่ที่แรกเลยครับงวดที่แล้ววิ่งเก้านะครับเก้าพันมา
อืม
หลักร้อย เจ็ดหนึ่งกับมือนั้นก็ได้อยู่ครับปูบอกอยู่ครับ
อืม
ปูว่า สามเก้าหนึ่งเด้ออ่า
เบิ่งมันบ่ชัดปานใดนะมันบ่ชัดปานใด
ปูว่าให้วิ่งเก้าแล้วก็เลยให้ลงแต่เก้าหนึ่งเพราะว่าปูว่าบนสามเก้าหนึ่งกับสามเจ็ดหนึ่งปูว่าอยู่หัวกับแก่เห็นอยู่หัวกับแก่ไง นะครับท่านผู้ชมถ้าท่านใด ได้เบิ่งคลิปที่มาหาปูนะครับเนาะปูบนเขาพี่น้อง ครับของงวดที่แล้ว นะครับท่านผู้ชมเอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ครับผม ไอ วิ่งแปดนะปูเนาะ
อืม
ครับบนวิ่งแปด มักแปดปะปูหมดเนี่ย
มักแปด
มักแปดกับหาที่ครับ
อืมกับหาครับ
อืม
แต่ว่าศูนย์นี่คันมามาล้าง
มาล่าง
คันว่ามาคือบ่มาเลยได้ศูนย์นี่
ครับผม อืม
มามาล้าง
เอาพี่น้อง
ศูนย์มันก็สิศูนย์หยังก็มีแค่ศูนย์ห้ากับศูนย์แปดเท่านั้น
ปู
<laughs> ศูนย์หยัง
ค่ะ
บน ปูบนภูนะครับเนาะ
อืม
ปูบนเขาก็ได้ได้อพี่น้องเด้อ นะครับเนาะ สองเดือนห้า หกหกนะครับเนาะ ครับ บน วิ่ง แปดพี่น้องปูว่า ฝันเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์ ห้าแปดศูนย์ครับผม ล่าง ล่างวิ่งศูนย์ไปก่อนครับปูว่า สองตัวนี้ก็ตัดเอาเนาะปูเนาะ
ตัดเอา
สองตัวก็จะได้ ห้าแปด ห้าศูนย์แปดศูนย์ ครับ จุดสองตัว
สามคู่นี่ปูมีคู่มักบ่ค่ะปู
นี่เมื่อคืนก็มักหมดแล้วผม
อืมมัก
ครับ
มักมักอืม
หมดทั้งสามคู่เลย
อืม
มัก
ค่ะ
แต่ว่าก็ถ้าเบิ่งมือแต่ว่าฟันเกี่ยวกับนี่ผมว่ามันมั่นใจอยู่แล้ว
นะปู ครับผม
อ่า มีมีหาแปดศูนย์นี่ละ
ห้าแปดศูนย์อันนี้บ้าวเถาตัดให้ได้พี่น้องเด้อตัดสองตัวแต่ว่าปูว่านี่ครับมักตัวนี้ห้าแปดศูนย์ครับท่านผู้ชม
อ่า
วิ่งล่างวิ่งศูนย์กับเดี๋ยวจังทา ปูเดให้ติดศูนย์เลยปูว่าล่างนี่ปูว่าศูนย์มาล่าง ครับท่านผู้ชม
มันมามาล้างเลย
มามาล่างนะปู
อืม
ครับ ให้หางเดียวพี่น้องถ้าวิ่งวิ่งแปด
มาล้างก็มาบน
ครับ งวดที่แล้วปูให้วิ่งเก้าเด้อครับผมให้วิ่งเก้าเก้ามาหลักร้อย เนาะครับพี่น้อง ครับบริยิบใบเก้ามานำปู
อืม
<laughs> นี่ฝ่าออกมาแล้วบริยิบนะปูเนาะ ครับ ไกลๆมือจังมาหาปูอีกที่หนึ่งพี่น้องให้ไม่ให้ปู
วิ่งหากับวิ่งแปดรถเป็นหยังฮะแปดกับวิ่งหารถเป็นหยัง
กับปู แปดกับหาปปูเอาครับ
เออแปดกับหารถ
ปูว่าหา
เพราะว่า
แปด
มันอยู่ในนี่ละเห็น
อ่าแปดกับห้าปูว่า
เลขนะ อืม
วิ่งห้ากับแปดนะครับเนาะก็อยู่ในชุดนี้
อืม
ครับผม
มันเกี่ยวหน้ากอมันนี่
ครับ
เอ้าว่ะ
ปูบนเขานะพี่น้องเนาะ
มีสำนีตัว
จำนี่บ่ปู
ขั้นใกล้มือก็จะค่อยมาอีกไหม
ครับ
ค่ะปู
อืม
เอากราบขอบบุญขอบคุณปูท่านผู้ชมนะครับพี่น้องแคปหน้าจอ
อืม เพราะมันว่าพลาดแล้วหากระแปดนี่
ครับเดี๋ยวไกลๆจังมาหาปู
<laughs>
อ่า นี่ครับผมวิ่งบนวิ่งแปดนะครับเนาะแปดกับหาปูวาพี่น้องแต่ว่าปูวามักแปด เอาครับผม หาแปดศูนย์นะปูเนาะ
อืม
ห้าแปดศูนย์หางเดียวอันนี้ถ้าตัดสองตัวก็หาแปดหาศูนย์แปดศูนย์พี่น้อง ถ้าล่างนี่ศูนย์เล่นมาปู
อืม
ครับล่างวิ่งศูนย์ ศูนย์ใดจังจังมารอจับอีกทีหนึ่งนะปูเนาะ
จังแมนแมนแมน
ครับบ่แน่ก็จะเป็นศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์แปดอาจมาล่างได้ ครับเดี๋ยวจังรอให้ปู หาอยู่นี่หา พุ่ม
แมน
เนาะปูเนาะ
ผมเธอดีอยู่ได้
พุ่มดียินบ่ปูครับผม จังมาหาปูอีกที่หนึ่งเนาะครับท่านผู้ชม ครับจากน้อยก็เฮ็ดออกแล้วตัวนี้ปู
ห่วย ผักหวานเขามาเก็บอยู่มื้อเช้านี่หลายเติบอยู่
ผักหวานที่ปู
ไฟบ่ใหม่มันเลยบ่อันนั้นปานใด
อืม
อืม
มันเลยบ่ออกกันบ่ปู
บ่บ่เห็นมันบ่เงียบ
ดงผักหวานบ่ค่ะปู่นี่
แม่น
อืม
ค่ะอืม
ผักหวานเต็มเลยเขาเจ้ามาก้นไปปลูกมันเลยอยากอันนั้นเนี่ยจักหน่อยแต่มันก็หลายคือเก่า
ครับ อืม โอ
อื้
มันหากบ่ค่อยเป็นอุ้มหรอกเพราะว่าไฟ
ม
ครับ
บ่ใหม่นะครับเอาไฟไว้
เพราะว่านาเฮ็ดนี่จักหน้อยเฮ็ดก็ออกมันบ่ปู
โอ้ยบ่ทันเขาเขามาการยามมื้อคืน
อื
<laughs> เขาการเอาเด้
ม
เฮ็ดการเอาเลยติปูมาไต่เอาย่ำขึ้น
โอ้ยเขาการเอาเนาะ ผู้แห่งหน่วยน้อยๆหน่วยนี่หน่วยอยู่บ้านเนาะ
ครับผม
ผู้หน่วยใหญ่เขาเจ้าก็การให้กัน
อืม
อืม
มันหลายหม่องเนาะเฮ็ดออก
ครับ อืม
โอ้ยมีแต่ทางอื่นมาเอาทางขอนแก่นทาง พุ่นแล้วอุดรพุ่นแล้ว
หน่อไม้นี่หน่อไม้ออกบ่ปูนี่นะหน่อไม้นี่ก็ได้
ออกแล้วกากซากแล้วนั่นแหละ
อืมกากซากบ่ปูเนาะ
ไม่หลาย
โอ้หน่อไม้หลาย อีกจักหน่อยแหละผักหวาน
ไม่เปาะไม่ข้าวหลามไม่หยังนี่โอ้ย
ครับ
อยากเอานี่โอ้เบิด
ครับท่านผู้ชม <laughs> เอาไทยนี่ครับทั้ง
ผักหวานก็หลายติค่ะปู่
ทั้งผู้ทั้ง
แม่นแม่น
แต่ว่ามีแต่ดอกกระเจียวแม่นบ่ค่ะปู่นี่
เขาให้เบิ่งพี่น้อง
ดอกกระเจียวผู้น้อยนี่บ่บ่หลาย
บ่หลาย
ค่ะ
พูดพูดนู่นใหญ่ๆพุ่นโอ้ยหลายโพด
ติปู ครับผม
กกระเจียวอีหลอกปากหวานมีแต่คนดอกว่าคนน่ะเต็มซุมื้อ ไข่มดแดงมัน <laughs> โอ้
เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะครับวิ่งบนวิ่งแปดกับห้าได้พี่น้องเด้อครับผม นี่ครับ
เป๊ะห่วย
ห้าแปดศูนย์ครับนะครับเนาะสองตัวเบาเถาตัดให้ตามนี้ห้าแปดห้าศูนย์แปดศูนย์ล่างวิ่งศูนย์นะครับท่านผู้ชมปูว่าจังมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะจะจับในคู่ใดชุดใด ครับ เอาพอกันคลิปหน้าครับแอดมินเบาเถาสวัสดีครับ